หืม
กรูเอ้า
กรูเออได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยนี่ได้
อืม เนี่ย มาครับมาครับมาครับวันนี้มาแอล บ้านป่าเปานะครับเนาะเจริญเมืองครับผมงานดาสลาครับผมมาพอว่าผมจะพรรษาแตกก็ครับ วันนี้เรามากับทีมงานนะครับเนาะสลาบอยครับผม
ครับ
มา
มาปวงบ้านเปิ่นกำ
<laughs> บุกเจียงไฮ้แล้วเนาะนี่เนาะเอานะสุดยอด
อยู่เจียงไฮ้แล้วนี่บุกเจียงไฮ้
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปาไปพอนี่ครับผมโอ้น้ำดีขนาด
นี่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 สลาแบง
ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์นี่สลาแบงอยู่แล้วครับผมโอ้นี่ฮะ
ไหนไปเลย
ปลาหลิมน้อยๆนะครับปลาเอาให้ดู ก็ ตั้งจำแล้วครับเนาะ ยกยอยกสะดุ้งนี่ครับบ้านผมห้องตั้งจำเนาะ ถ้าได้กินดิป่ะ
เราได้กินทุกกลางเลย
ถ้าได้ไอออกพรรษาแล้วไป <laughs> สวบ เนี่ยเหรอ แวว วันนี้ผมมาบุกบานเชฟแล้วนะครับนะ มาครับสวัสดีครับผมยุทธครับผมนี่เชฟยุทธเชฟยุทธ งานดาสลากนะครับเนาะ ไหนครับไหม
จิ้มอันตู้เนี่ยเรื่อง
เพราะว่าผมจะเข้าพรรษาแตกก่อนครับวันนี้นะ <laughs> เข้าพรรษาแล้วผมว่า
ปลาต้มกับแกงละ
ว้าวยังครับดิ
เออหอย
ว้าว <laughs> มันมักหอยครับคนนี้นะเนาะ ได้แต่หอยครับผมไปไหนก็ได้แต่หอยครับดิดู
ว้าว หันก็เจ้าตัวใหญ่ขนาด <laughs>
ตั้งจำครับ
โอ้ตัวจัดไงเลยเจ้า <laughs>
กินตึงก้างอ่ะนี่
ลาบอยได้แต่เฮ้ยบอย
เอาเอาตัวใหญ่กว่านี้ปล่อยมันไปก่อน
ปลาซิวนะครับเนาะ
ปลาซิวปลาซิว
โอ้ได้ปลาซิวแต่เฮ้ยอ้าว เชฟอายุธครับอันนี้เชฟเชฟขายครับเนี่ย
อ๊อฟครับ
เสร็จครับเสร็จครับ
เสียนออบนะครับเนาะอ่าโทษดูท่าฝนมีแล้วผมคอยอยู่ไกลๆกันเนี่ย
นี่เลยจะมัก ย่างครับ
มักย่างนะครับเนาะ
นี่ครับต้มถึงกับมาใส่กับย่าง
ครับผม ต้มไส้เราย่างครับผมเอ๊ะขอสีมาแข่งนะครับผม สักครู่ครับ สูมาเขียงสักครู่ครู่อะไรครับครู่นะ หืม นี่ได้ครับไล่ บอยยกบอยบอยยกเออเฮ้ยได้เหรอ ได้แท้เฮ้ยงานนี่สงสัยผมต้องได้ออกพรรษาให้ละก้าสลาบอยนะ ไอ้เปิ่นเป็น เอฟ ซี ผมนะครับเนาะ มาไหนๆกันนะครับ
เมาครับ
เมาเมาอุดหนุนสักหน่อยนะครับเนาะซาลาเปาขนมจีบลุงบินนะครับเนาะ มาเอา จัดเลยครับผม
โมจิได้กินเลย
ใส่กงใส่กรอกเพราะเป็นของแกงมาผมเนาะ มาครับผมลุงบินใจดีแถมมือนะครับเนาะมาจ่ายตังค์กันครับผมนี่ครับผมใครผ่านไปผ่านมาแถวเจริญเมืองแถวบ้านป่าเปานะครับเนาะอุดหนุนได้นะครับเนอะ ขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ของทอดของลุงบินครับผมนี่ไม่เน้นซิ่งเอาไว้วิ่งรับสาว อย่างคือสโลแกน <laughs> นี่ครับผม ผมมาเปิ่นปอมักเราได้นะครับเนาะน้ำสมุนไพรนะครับเอาแก้วครับสองอันก็เนี่ย <laughs> กับแก้มหอมนะครับเนาะ เออดู เตรียมมาตัวได้นะครับเนาะ นี่ครับสุดยอดสุดยอดนะครับฝีมือมักของเชฟออฟนะครับเนาะครับ เชฟอายุธนะครับเนาะหอมสอหอมสอครับพี่น้องนะมา มาครับผม มาถึงกับตั้งก่อนบนแล้วเนาะ หน้ามีครับนี่
น้ำลำไย
หน้ามีฟอง ใสแจ๋ว
หมดเลย
อืม
ครูเอ้
<laughs> พี่แบงค์พี่แบงค์ตรงไหนครับผม
แบงกู้อยู่นะก็
เออของแท้ครับ เออได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยนี่ได้พยายามครับ
มีเคล็ดลับด้วยนะครับเอาไปลวกก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็มามักแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปย่างครับนี่ทัดทัดทัดทอเจ้าบ้านยังไม่ได้เลยนะครับมาถึงผมจัดให้แล้ว
สมมติครับขอบคุณครับ
ครับผม อืม เนี่ย <laughs> มาครับนี่ไซส์ เป็นพวงเป็นพวงนะครับนี่นะดู มา เดี๋ยวไปซอยหอมๆเป็นของแก้มครับผมนี่นะครับดาสลากนะครับเนาะดาสลากบ้านต้นเป้านะครับเจริญเมืองครับผม วันที่สิบแปดนะครับเนาะวันผูกวันแตกครับผมวันนี้วันดาครับผมเนาะ มาเดี๋ยวลองจิ้มสักหน่อยนะครับเนาะ แดดลมลมตกแล้วครับแต่วันมันตกแรงนะครับเนาะ สมปากนะครับ มา เอาละเฮ้ย จำเป็นนะครับเนาะ
เจ้า
ออกพรรษาแล้วครับผม หน้ามีฟองมาแล้วนี่ เดี๋ยววันผูกไปลวกก๋วยเตี๋ยวมาได้นะครับเนาะ <laughs> เอาละครับผม
อืม
มันมาแล้วเนาะครับเนาะอันนี้มันมาแล้วครับอันนั้นก็ต้องซุกบ่ซุกกันร้องพอกันนะครับเนาะเดี๋ยวซอยเพกกันได้ปะ เขียงงามขนาดดู เขียงก็งามมีดก็งามนะครับเนาะ
กระทัดรัด
มาเดี๋ยวซอยจิ้มเลยครับผม ดู หลายจะฟัดขนาดนี้ ชื่นใจ <laughs> ไปแล้วครับผม
มาแค่ได้ลิ้นยังเปิด
สุดยอด